สวัสดีครับนอนๆอ่ามาดูแม่บ้านสางข่ายกันนะครับ ข่ายตัวนี้ดักปลาหมอนะครับ เป็นตาเล็กนะครับ อาอาชีพเสริมนะครับ คุณพ่อออกไปลงข่ายนะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับที่กำลังสางแล้วก็สางเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงาน ของคุณพ่อกันนะครับนี่พ่อพี่ปุ๊ ออกไปลงข่ายก็จะได้ปลาหมอนะครับ ตัวดูตัวนะครับ ตัวไม่เล็กนะครับ ปลาหมอตาล นี่ครับ ผลงานเมื่อเช้านะครับ ตัวใหญ่ๆเลย ปิ้งนี่น่าจะอร่อยนะครับ ปิ้ง นี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ กินกันให้เบื่อไปเลยนะครับ กินกันให้ศูนย์พันไปเลยนะครับ <laughs> อ่ะอยู่กับน้ำเราก็ต้องปรับตัวนะครับ อ่า ก็ยังเหลือในกระมังอยู่นะครับ ยังสางไม่เสร็จนะครับเหลืออีกประมาณ สองปากนะครับ อ่าเหลือคู่ใจครับเรือคู่ใจ นะครับ ที่พ่อออกไป ปักขายนะครับ ลำนี้เลยนี่ ติดเครื่องด้วย โอเค ก็ยังสู้กันต่อไปนะครับสำหรับระดับน้ำนะครับ บางปะหันทับน้ำอยุธยานะครับ น้ำยังสูงอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ